วันนี้ผมอยู่นครปฐมครับ
ไปแล้ว
โอเคทำไมนะ วันนี้ผมอยู่นครปฐมครับ ของดีนครปฐมครับท่อสูบน้ำครับ อยู่กับเด็กดอนท่อซิ่งครับ นี่ ท่อสูบน้ำอันนี้คือโคตรใหญ่อะ ใหญ่มาก มาดูมาดูยี่สิบห้านิ้ว โอ้โห
ตลับเมตรหน่อยตลับเมตร ตลับเมตร
โอ้โหใหญ่จริงๆ
ตลับเมตรตลับเมตร
แล้ววันนี้ครับ พี่เขาใจดี จะสูบน้ำให้เราดูด้วย วันนี้ผมมาสั่งท่อสูบน้ำเขาครับ ต้นตำรับของท่อสูบน้ำเลยของประเทศไทยนะครับ ดูเขามานานแล้วครับ
เอาตลับเมตรมาให้ดูหน่อย
ตั้งแต่ ช่วยหมูป่าใช่ไหมพี่
ตลับเมตร
ตั้งแต่ช่วยหมูป่าใช่ไหม
ใช่ครับ
ตั้งแต่ช่วยหมูป่านี่เจ้าของครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
อันนี้คือเจ้าของ ที่เจ้าของท่อเลย
ครับสวัสดีครับ
จะจะไปสูบน้ำให้เราดูครับ
เอาตัวไหนก่อนเอาตัวเล็กก่อนตัวใหญ่ก่อน
เอาตัวไหนก่อน ผมว่าตัวนี้ก่อนดีกว่า
ตัวใหญ่ก่อน
ได้ไหม
ได้วัดปากวัดปากวัดปาก
ช่างช่างช่างวัดเลย
มาปากนะครับ
ปากนี้ปากเฮ้ย เป็นผ่าศูนย์กลาง
ยี่ห้าเต็มเปี้ย
ได้ไหม
โลโลเต็มครับยี่ห้าครับ ใหญ่มากเลย
ของแท้
นั่งลองมุดเข้าไปดิ
เข้าได้เลยผมนั่งนั่งได้เลยพี่โคตรใหญ่อ่ะเดี๋ยวไปดูความแรงของเจ้าเครื่องนี้ครับ เหมือนจะขับรถ อันนี้เอาขับท่อสูบน้ำ ตื่นเต้นว่ะ เชื่อนะครับว่าหลายๆคนไม่ไม่น่าเคยเห็นครับ เพราะผมก็เคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันครับ น่าจะไม่ได้หาชมกันง่ายๆครับท่อสูบน้ำขนาดนี้ครับลูกเครื่องสูบน้ำอันนี้ของผมเอง วันนี้ต่อท่อใช่ไหมพี่
ลองลองตดดู
เหมือนเรามาแล้วเขาวุ่นวายไงไม่รู้
น้องคู่พายุอ่ะ อยู่ไหน
แล้วเราจะไปทำยังไงกัน
อะไรอะ
เขายังต้องล้างกันนะนี่
ตดแดง
แล้วก็หาหลักไปเลย
รอบ
หลักไปล้าง
อู้ เล็งหน่อย
เดินเบานะครับวิ่งเดินเบานะครับ พอพอ
อ๋อ
ดินพี่ไปนู่นแล้วเดี๋ยวก็จะเลิกมากกว่านี้
ต้องตั้งต้องตั้งอย่างนี้
อันนี้อันนี้ยังไม่สุดเนาะ
ยากครับ
ไม่กล้าเร่งครับ
ไม่เจอเลย
กลัว
นี่ก็จะสามเมตรแล้วเนี่ย
ใช่ดูดิผมว่า
แรกไปทางเลย
อืมยังไกลอะยังแรงอะ เดี๋ยวเราไปชมเครื่องใหญ่กันบ้างเล็กยังแรงขนาดนี้แล้วใหญ่จะขนาดไหน นี่เรา
เฮ้ยครับเฮ้ยครับ เดี๋ยวก่อนใส่พร้อมช้างเลยเมื่อกี้เหรอวะ ครับเมื่อกี้ช้างมันกระโดดลงไปอ่ะ โอ้โห ดูลงดูลง เนี่ยทั้งทีไม่ดูเครื่องแล้วรอปลาแล้ว ไม่เก่งรอปลาแล้วไม่ดูเครื่องแล้ว
มาแล้วอ่ะ โคตรแรงอ่ะ อันนี้เขาก็ เดี๋ยวจะคุยเขาเขารับต่อรับเขา อ๋อนี่ระบบข้างล่างคือยกยกท่อขึ้น เอายกยกท่อขึ้นท่อลงครับพี่
ไว้ตอนสไลด์ลง
อ๋อ
เออ
เดี๋ยวลองดูผ้าใบครับอันนี้ลองส่งผ้าใบครับ
ยก
เราเห็นเขาเปล่าไปแล้วความแรงเดี๋ยวดูผ้าใบกัน เดี๋ยวผมจะฝากไว้ท้ายคลิปนะครับว่าสนใจติดต่ออะไรยังไงครับเดี๋ยวผม จะฝากไว้
เดี๋ยวแปะไว้แปะไว้
อ่าเดี๋ยวแปะไว้
ปลาดิ้นเลย
ท้ายคลิป ของเราก็สามนิ้วอยู่อันขาวนะ
เอาแจ๋วเลย
อ่าสตาร์ทเครื่องนะครับ สูบน้ำไปสาย
มาแล้วเอาเลยครับ ตามต้นห้องเลย
โอ้อันนี้สายใหม่กิ๊กเลย
เบิกใหม่เบิกใหม่
เบิกใหม่เลย
ได้เบิกตังค์ช่างเก่งนั่นแหละ
อ๋อได้ครับ
สบายช่างเก่งเลยแองเล็กๆน้อยๆ
พี่ลำเร่งหน่อยครับลำเร่งหน่อยครับ
เร่งหน่อยเร่งหน่อย
ขนาดต่อท่อนะ
มันได้ได้เป็นได้เป็นร้อยเมตรอ่ะ เพราะเครื่องมันเดินเบามันก็ออกแล้วมันไม่
อันนั้นก็ใหญ่เขาแรงแรงจริงอ่ะ
นี่ตัวแรงตัวไม่อยู่เนี่ยถ้าตัวแรงตัวจะโชว์ให้ดูเลย มันแล้วไปไปหากิน
ทำไม ผมไม่หากินตัวที่ช่วยหมูป่าใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไอ้หมูป่าอีกตัวนึงอีกตัว
อ๋ออีกตัว อันนี้ถ้าถ้ามุดมีคนสนใจจะสั่งท่อสูบน้ำนี่นานไหม
ถ้าเป็นตัวไหนครับตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวจะที่เขาใช้กันทั่วไปประมาณสัก ห้านิ้วสี่นิ้ววะ
อ๋อหนักหนักหนัก
ประมาณ
สี่ซ่อม ปี
ครึ่งปีครับ แล้วก็สั่งได้ที่เฟซเด็กดอน
อ่า
เด็กดอน เด็กดอนอะไรนะ
เด็กหลังเขาต้องรับ
อ่าเด็กดอนท่อสูบน้ำซิ่งครับสามารถสั่งได้ ให้เบอร์โทรไว้ได้ไหมครับ
ไม่เอา
ไม่เอาอะจะโทรมา
จะโชว์รบกวน
เหมือนกันครับผมก็ต้องแยกเครื่องเลยบางทีที่สามที่สี่ไม่ได้โทรมาเรื่องงานนะโทรมาแกล้ง ไอ้พวกดีดอ่ะ
อืม
นะฮะต้องเปลี่ยนเครื่องบางทีปิดเครื่องหนีจะหลับจะนอนมึงกูเข้าใจว่ามึงไม่หลับแต่กูจะหลับ ยังไงครับฝากไว้ด้วยครับว่าท่อท่อสูบน้ำครับของเด็กดอนครับของดี
ตัวเล็กกับตัวใหญ่ได้หมดเลย
อ่า ตัวเท้ารับเท้าหมดครับของดีนครปฐมครับ ฝากไว้ด้วยครับนี่ครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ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 
ดูดูทีมงานทีมงานมาเล่ามามารอชมครับ ทีมงานเยอะเลย